การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกที่มีแต่ตึกสูง และไฟสว่างทั้งคืน มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองแสงดาว เมืองนี้ไม่มีท้องฟ้ามืดเพราะทุกที่เต็มไปด้วยไฟนีออนและจอขนาดยักษ์ย้าย ในเมืองนี้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งชื่อว่าสตารี เขาเป็นหุ่นยนต์ดูแลท้องฟ้าหน้าที่คือทำให้ท้องฟ้าสว่างเสมอ จนวันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งเดินมาถามว่า คุณหุ่นยนต์ ผมอยากเห็นดาวจริง ๆ บนท้องฟ้า ทำไมในเมืองนี้ไม่มีเลยล่ะ สตารีหยุดคิด เพราะเขาไม่เคยเห็นดาวจริง ๆ เช่นกัน คืนนั้นเขาตัดสินใจปิดไฟทั้งเมือง ชั่วคราว และทันใดนั้นท้องฟ้ามืดสนิทก็เผยให้เห็น ดวงดาวนับพันส่องแสงระยิบระยับ คนทั้งเมืองต่างประหลาดใจและดีใจ เด็กชายพูดเบาๆ ว่า ขอบคุณนะ นี่แหละคือความสุขที่ผมตามหา ตั้งแต่นั้นเมืองแสงดาวจะปิดไฟหนึ่งคืนต่อเดือน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นดาวจริง ๆ และจดจำว่า ความงามที่แท้จริงบางครั้งเกิดขึ้น เมื่อเรายอมปล่อยให้ความเงียบและความมืดเข้ามา ข้อคิดของเรื่อง โลกที่สว่างไสวอาจดูสวยงามแต่ความสงบ และเรียบง่ายก็มีคุณค่าที่เราควรเก็บรักษา